สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวให้ฟังสั้นๆค่ะพี่น้องค่ะมาอัปเดตโชคลาภให้ฟังนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาอัปเดตลุงพลว่าเราสิไปเฮ็ดหยังมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอัปเดตFC แม่ชมพู่กับแม่ชมพู่นำค่ะพี่น้องค่ะว่าเกิดอิหยังขึ้นกับพวกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาเว้ามาฟังกันเลยค่ะพี่น้องค่ะอันแรกเด้อค่ะเด้อ สำหรับอันแรกค่ะพี่น้องค่ะครอบครัวลุงพลเด้อค่ะเด้อเพิ่นกับมื้อนี้ก็มาพ้อหน้าพ้อตากันเนาะค่ะเนาะบอกง่ายๆว่ามา พ่อครอบครัวมาเจอกันนะพี่น้องค่ะครอบครัวลุงพลน่ะนะฝ่ายทั้งลุงพลนั่นล่ะมีป้ามีพี่สาวมีพี่ชายมีพี่สะใภ้มีน้องแล้วก็มีหลานเด้อค่ะเด้อเป็นญาติลุงพลมีแม่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวบ้านลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมายามลูกนะมายามครอบครัวมากินข้าวแล้วก็มาเว้านัวหัวม่วนกันกินข้าวนำกันอย่างมีความสุขเด้อค่ะเด้อสำหรับครอบครัวลุงพลป้าแตนแล้วก็ดีใจพี่น้องค่ะแล้วก็ไลฟ์สดให้ครอบครัวลุงพลกินข้าวแม่นบ่แล้วก็มีความสุขนำกันเนาะค่ะเนาะหลังจากกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะพวกเพิ่นก็ไปหาไปลูบพี่น้องคะไปลูบเจ้าแม่โสระพีนะไปเอาแป้งลูบนะไปลูบโชคลาภนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะก็เบิดครอบครัวเพิ่นละพี่น้องคะเพิ่นก็พากันไปลูบเนาะค่ะเนาะไปลูบยามเว็นแล้วเด้ทีนึงพี่น้องคะบัดนี้ไปลูบยามมื้อคืนอีกค่ะพี่น้องคะประมาณ1ทุ่มพากันไปลูบน่ะ1ทุ่มเกือบ2ทุ่มประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้พากันไปลูบค่ะพี่น้องคะต่างคนต่างเห็นแม่นบ่อันญาติเพิ่นน่ะพี่น้องคะญาติๆไปลูบแม่นบ่สำหรับลุงพลก็ลูบนำคือกันเด้อค่ะเด้อสำหรับลุงพลเราเห็นเลขค่ะพี่น้องคะได้คิดจดไว้ไสล่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับลุงพลเด้อค่ะเด้อเราเห็นเลขค่ะพี่น้องคะเลขจากเจ้าแม่โสระพีให้ลุงพลเห็นลุงพลเห็น927พี่น้องคะ927เด้อบาดนี้นี่ส่วนป้าแตนค่ะพี่น้องคะป้าแตนบ่ได้ลูบเด้แต่ว่าป้าแตนบัดเลยไปเบิ่งหม่องลุงพลลูบนะป้าแตนก็เลยเห็น32เอ้ย3127เด้อค่ะเด้อป้าแตนเห็น4โตค่ะพี่น้องคะ3127มันเถอะฟังเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อโชคดีนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะส่วนยูทูบเบอร์เพิ่นก็จ้องให้เฮาเบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องคะต่างคนต่างเห็นนะถ้าพวกเจ้าไปเบิ่งช่องของยูทูบเบอร์ถ้าพวกเจ้าเห็นก็เบิ่งเอาเองนะพี่น้องคะคันบ่อยากซื้อตามที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะว่าง่ายๆว่าแค่เป็นแนวทางให้โชคดีเด้อค่ะเด้อมาเว้าให้ฟังซื่อๆส่วนป้าแตนฝันเรื่องพญานาคอังกฤษก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฟังคลิปนั้นน่ะคลิปก่อนน่ะพี่น้องคะพวกเจ้าก็ไปฟังเด้อถ้าผู้ใดบ่ฟังเพิ่นหาบ่เห็นแม่นบ่พี่น้องคะเพิ่งอัด 2-3 มื้อนี่นะ ก็สิเว้าให้ฟังคร่าวๆค่ะพี่น้องคะป้าแตนเคยฝันเห็นพญานาคที่เว้าเนี่ยก่อนที่ได้พญานาคมานั่นน่ะเห็นพญานาคแม่นบ่แล้วก็กำลังสิเลื้อยลงน้ำคลองนั่นพี่น้องคะคลองหลังบ้านเรานะบัดนี้หางพญานาคมันยาวหลายแม่นบ่พี่น้องคะมันก็ได้พันไปจนไปฮอดหน้าบ้านเรานะบัดที่นี่รถน้องไอ้สารวัตรนักข่าวน่ะก็เลยมาดึงหางไว้พี่น้องคะพญานาคเลยบ่ได้เลื้อยลงน้ำนะก็เลยแบบว่า เอาหัวฟู่ฟู่ลงน้ำประมาณนั้นพี่น้องค่ะแต่ว่าหางอยู่เทิงโคกอยู่ประมาณนั้นล่ะเด้อค่ะเด้อสำหรับฝันป้าแตนนะบัดนี้เพิ่นก็ได้รับพญานาคมาองค์หนึ่งพี่น้องค่ะที่เพิ่นไปทำบุญมานั่นบ่ทำบุญมื้อนี้ละเพิ่นก็ได้พญานาคมาไว้ที่หม้องเพิ่นฝันพอดีประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับ เรื่องนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็จบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสำหรับเรื่องโชคลาภลุงพลนำมาบอกพวกเจ้าก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพวกเจ้าก็จัดไปเด้อค่ะเด้อถ้าพวกเจ้าชอบอันใดคือก็แล้วแต่น่ะนะประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดที่นี่ส่วนค่ะพี่น้องคะอีกข่าวหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาข่าวแบบว่าอันเดี๋ยวสิลืมเด้อค่ะเด้อมื้อวันที่27เด้อค่ะเด้อลุงพลเพิ่นสิอันเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อวันที่27ลูกคุณอุวิริยะก็มาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะลืมเด้อค่ะเด้อบอกไว้เนาะก็เว้าแล้วล่ะแต่สิย้านลืมบอกอีกวันที่27ค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะเนาะส่วนมื้อวันที่24ค่ะพี่น้องค่ะ24สิถึงนี่นะ24ตุลานี่ล่ะเราสิไปทอดกฐินเด้อค่ะเด้ออยู่วัดอยู่บ้านอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะมื้อวันที่24เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะส่วนวันที่31ก็มีงานโชว์ตัวร้องเพลงเด้อค่ะเด้อสำหรับลุงพลค่ะพี่น้องค่ะมื้อวันที่31เนี่ยก็อยู่กรุงเทพคือกันค่ะพี่น้องค่ะงานร้องเพลงอันอยู่อันร้านอันเทียนทะเลพี่น้องค่ะอยู่ร้านเทียนทะเลอันอยู่บางขุนเทียนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อวันที่31ตุลาอันโปรเจกต์งานวันที่เดือนตุลาเด้อค่ะเด้อก็เว้าแค่โปรเจกต์เดือนตุลาก็พอเนาะค่ะเนาะเดือนพฤศจิกาเด้อสิแจ้งอีกทีนึงค่ะพี่น้องค่ะพฤศจิกาจนไปถึงธันวาเล่ากันแน่นเอียดคือกันประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อไอ้คิดสิเว้าแต่ของแต่เดือนตุลาก่อนค่ะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะส่วนมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะเราเดินทางเข้ากรุงเทพเด้อมื้อวันที่14เนี่ย14นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมื้อก็สิมื้อนี้ของพวกเจ้านะข่อยอัดคลิปก็คือว่าเป็นของข่อยตื่นขึ้นมานะเราสิมื้อวันที่14ค่ะพี่น้องค่ะเราเดินทางเข้ากรุงเทพเด้อไปอัด MV ไปเป็นมิวสิกวิดีโอ MV พี่น้องค่ะสองเจ้าค่ะพี่น้องค่ะของคุณจินตลาเจ้านึงแล้วก็ของอันหลานคุณนั่นหลิว คนนึงเนาะค่ะเนาะเป็นหลานนะพี่น้องค่ะหลานคุณหลิวร้องเพลงประมาณสองงานค่ะพี่น้องค่ะก็อัปเดตลุงพลก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่วนอีกข่าวนึงค่ะพี่น้องค่ะอัปเดตสั้นๆค่ะ FC แม่ชมพู่ค่ะพี่น้องค่ะ FC แม่ชมพู่เราไปเห็นแบบว่า คลิปที่เฮาเบิ่งกันนะพี่น้องค่ะที่น้าต่ายมาให้ขอขมาศพนะขอขมาศพน้องชมพู่แม่นบ่ประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ ส่วนแฟนคลับแม่ชมพู่น่ะบอกให้น้าต่ายบอกให้แม่ชมพู่ไปแจ้งความเอาผิดคนที่ปล่อยคลิปหรือว่าปล่อยเทปอันนี้นะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะบาดที่นี่ส่วนแฟนคลับลุงพลหรือว่าอันคนอื่นทั่วไปนะพี่น้องค่ะก็เลยบอกว่าไปแกล้งโลดไปแกล้งโลดจังซี่นะพี่น้องค่ะบัดนี้เพิ่นลืมค่ะพี่น้องค่ะว่าถ้าไปแกล้งน่ะสิไปจับผู้ใดก็ต้องจับน้าแตค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันเป็นคลิปของน้าแตเอาลงนะมันเป็นไลฟ์สดของน้าแตแม่นบ่มันเป็นไลฟ์สดของน้าแตบัดที่นี่ชาวเน็ตชาวโซเชียลเดี๋ยวก็เลยไปดูดคลิปน้าแตมาได้นะพี่น้องค่ะเขาเลยไปเก็บไว้นะบัดนี้เขาเลยออกมาปล่อยแม่นบ่บัดที่นี่ถ้าสมมุติไปแจ้งความจับแม่นบ่ถ้ามุติน้าต่ายหรือว่าแม่ชมพู่ไปแจ้งความจับเขาแม่นบ่ก็จับน้าแตแล้วพี่น้องบัดนี้เพราะมันเป็นเทปของน้าแตมันเป็นไลฟ์สดของเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้คิดได้พี่น้องคะบ่แจ้งความแล้วเด้อค่ะเด้อเซาแจ้งความแล้วค่ะพี่น้องคะพอแจ้งบ่ได้หันจับก็คือจับน้าแตนะพี่น้องคะมันเป็นคลิปของน้าแตเอามาลงก่อนหมู่ต้องจับคนที่มาลงที่แรกแม่นบ่เพราะน้าแตแล้วไลฟ์สดที่แรกนะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ ส่วนน้าแตลาวก็ลบออกไปแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติจับซอหานะ ก็คือของน้าแตประมาณนั้นล่ะ บัดทีนี้บ่แกล้งแล้วเด้อค่ะเด้อ แฟนคลับลืมนะพี่น้องคะ นึกว่าแบบว่า ว่าง่ายสิหาแต่เรื่องคนอื่นหลายนะ ลืมว่ามันเป็นคลิปของน้าแตนะ เพิ่นลืมซั่นเด้ คือว่าง่ายว่าแฟนคลับแม่ชมพู่เซาแล้วเด้อค่ะเด้อ เซาบอกแจ้งความแล้วว่าซั่น ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ แค่อัปเดตให้ฟังซื่อๆเด้อค่ะเด้อ เพื่อว่าคนอยากฮู้เนาะค่ะเนาะ บัดสิไปว่า เอ้า แกล้งผู้ใด เอ้า แกล้งก็บ่ว่าค่ะพี่น้องคะ แล้วแต่สิแกล้ง เพราะว่ามันเป็นคลิปของน้าแต มันบ่ได้เกี่ยวกับเฮา ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มาอัปเดตสั้นๆให้ฟังแค่นี้ล่ะพี่น้องคะ แบบว่ามื้ออื่นค่ะพี่น้องคะ ว่าง่ายๆ มื้ออื่นลุงพลมื้อที่ 14 เดินทางเข้ากรุงเทพฯไปเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อ ไปทำงาน เป็นถ่ายมิวสิกวิดีโอของลาวนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เทิงป้าแตนลุงพลนี่ล่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนญาติๆก็คือว่าง่ายๆว่ามาลูบเจ้าแม่โสรภีนั่นล่ะ ที่ข้อยเว้านั่นล่ะ อันเลขลุงพลบอกก็บอกไว้แล้วค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็แค่มาบอกนอนหลับฝันดี มาบอกโชคดีแฟนคลับลุงพล แฟนคลับป้าแตน แฟนคลับยายจิตนำ ขอให้โชคดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ อันเลขลุงพลคือว่า 927 ป้าแตนเห็น 3 127 ประมาณนั้นเนาะค่ะเด้อ ส่วนยายจิตเนี่ยฝันว่ามดขึ้นตัวเจ้าของมันหลายมื้อแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ย้านหมู่เจ้าลืม ฝันแต่ 2 4 5 มื้อแล้วพี่น้องคะ ฝันว่ามดขึ้นตัวเจ้าของหลายๆ แม่นบ่ อันอายุยายจิตคนถามเด้อค่ะเด้อ ยายจิตสิบอกว่า 49 ย่าง 50 เด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ แล้วก็ส่วนแบบว่าบ้านเลขที่ลุงพลนี่หยังก็คือบ้านเลขที่ 79 ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะ ให้พวกเจ้าคิดเอาเอง แบบว่าโชคดีของพวกเจ้าแล้วแต่สิตีเอานะ บาดนี้ผึ้งนะพี่น้องคะ ผึ้งน่ะ บินเข้ามาบ้านลุงพลที่ข่อยเว้าแม่นบ่ มื้อที่พวกเพิ่นเอากฐินไปทอดมื้อแรกนะพี่น้องคะ บินเข้ามาบักหลายหนึ่งน่ะนะ บินเข้ามาอยู่ฮูลำโพงเก่าแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นล่ะ หลายๆน่ะ พวกเจ้าก็ไปคิดเอาเอง โชคดีผู้ใดก็ของผู้นั้นเนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะ อันพวกเจ้าอันว่าอันฝันแบบใดก็เอาแล้วแต่พวกเจ้าสะดวกสบายใจพวกเจ้านั่นล่ะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ ขอให้ซื้อในกระถือกันนั่นค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเบิดสุคน ฟังบ่เป็นแนวทางให้โชคดี ถ้างวดนี้บ่โชคดีก็เป็นงวดหน้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ขอโชคดีทุกคนงวดนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ